ครับ ในโอกาสบัดนี้ก็ขอความสุขสวัสดี จงมีกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านคลองหมู่ที่ 5 ตำบลน้ำขุม อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย ทุกท่านทุกคนเลยที่อยู่ ณ สถานที่นี้ก็ดี หรือว่าได้ยินได้ฟังจากเสียงเครื่องไฟขยายเสียงที่มาติดตั้งในงานบรรพชาอุปสมบท ขึ้นที่บ้านของท่านนายกวันดี ขำพันธ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำขุม ในคุณแม่จีรวรรณ ชาวดง แน่พร้อมกับทั้งคุณปู่สัมพันธ์ คุณย่าจุไร คำพันธ์ ในยังมีคุณตาสร้อย ในชาวดง พร้อมกับทั้งคุณลุงพันเอกพิเศษ นายแพทย์สมัย คำพันธ์ ได้รับร่วมกันเป็นเจ้าภาพ จัดงานบรรพชาอุปสมบทลูกชายหลานชายของท่านในวันนี้เนี่ยก็คือพระนาควิริยะ หรือว่านาคเจมส์ คำพันธ์ ที่จะได้บวชทดแทนพระคุณของบิดามารดา ซึ่งได้เคยเลี้ยงดูตัวนาคมา ตั้งแต่เล็กแต่น้อย ตั้งแต่รอยเท้าปลาหอยดินพ่อไม่เคยไต่ ไรแม่ไม่เคยตอม พ่อและแม่ สู้ทะนุถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูตัวนาคมาจนเติบใหญ่ใจกล้า อายุก็ได้ครบบรรพชาก็ในปีนี้เนี่ยก็สมแล้วนะที่นาควิริยะคนนี้หรือว่านาคเจมส์คนนี้นั้น เป็นคนดีมีความกตัญญูรู้คุณบิดามารดา ที่จะได้บวชทดแทนพระคุณของพ่อทดแทนค่าน้ำนมของคุณแม่ ในตอนบ่ายของวันนี้ ในพัทธสีมา ในของวัดบ้านคลองสามัคคีธรรม ตำบลน้ำขุม อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย ในตอนบ่ายของวันนี้ วันนี้นั้นนะทางท่านนายกนะท่านก็ได้จัดให้มีพิธีการทำขวัญนาคแบบสุโขทัยบ้านเราขึ้น ครับในวันนี้ในนามทีมงานในหนุ่มเสนอเขาเอิญหมอเพลินฉบับแบบคนดังเหมือนกุเดช หรือว่าหมอเพลินวิวัฒน์ ก็ได้มีโอกาสเดินทางมาเป็นพิธีกรสอนนาค หรือว่ามาเป็นหมอทำขวัญในวันนี้ ก็ต้องขอกราบขอบคุณทางท่านเจ้าภาพนะคือท่านนายกนะที่ให้เกียรติกับหมอเพลินพร้อมด้วยคณะปี่พาทย์ของหงส์ทองคอมโบนะได้มีโอกาสเดินทางมาเป็นพิธีกรสอนนาคกันในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกเป็นอย่างสูง โดยเฉพาะนะคนที่โทรติดต่อนะก็คือนะคุณสายรุ้งนะที่เดินทางมาจากสระแก้วนะที่เป็นเจ้าภาพนะในการนะ บวชนาคสามัคคีในปีที่แล้วนะที่ท่านได้หาในทีมงานของผมมาไว้ นะในปีนี้นั่นก็เป็นคนติดต่อ ให้หมอเพลินได้มีโอกาสเดินทางมาเป็นพิธีกรสอนนาคในวันนี้ ก็เพื่อมาชี้แจงแสดงไขให้นาคนั้นได้รู้สึกในพระคุณของบิดามารดา ซึ่งได้เคยเลี้ยงดูตัวนาคมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ตั้งแต่รอยเท้าป่าหอยดินพ่อไม่เคยตายไรแม่ไม่เคยตอมพ่อและแม่สู้ทนุถนอมความเกลี้ยงเลี้ยงดูตัวนาคมาจนเติบใหญ่ใจกล้าอายุ ก็ได้เข้าบรรพชากันในปีนี้ เอาละครับก็คงไม่ต้องเราให้หมดอะไรมากนักในเพราะว่าเวลานี้ก็ร่วงเลยมาพอสมควรแล้ว เนี่ยก็จะขอเริ่ม พิธีการทำขวัญนาคขึ้นเลยในวันนี้ในทีมงานไลฟ์สดนะหนุ่มต้นดาวสวรรค์บริการแห่งคลื่น101สบายเรดิโอมาทำการไลฟ์สดและช่างภาพในวันนี้ นะเป็นทีมงานของช่างภาพลุงท็อปนะ85 มิลลิเมตรนะในวันนี้นะมาถ่ายภาพนะในงานมาประชาอุปสมบท ไม่รู้ เขียนใหม่เอา <laughs> โดนลูกน้องแกล้ง ในตอนนี้ก็พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องไปขยายเสียง นะคณะปี่พาทย์วงทองคอมโบ นะช่างภาพนะช่างวิดีโอทีมไลฟ์สดนะพร้อมทั้งแม่ครัวนะในวันนี้ครัวก็โอ๊ตหนอก็ได้มีโอกาสนะมารับใช้ บรรดาพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านในบ้านคลองนะน้ำขุมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าภาพเป็นอย่างสูง ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วนะในวันนี้นะทางท่านนายกนะขอประชาสัมพันธ์บอกว่านะเกิดวันที่16 กุมภาเนาะวันนี้นะเลยแจกทอง16 เส้นเนาะนะที่จะหว่านทานในตอนบ่ายใช่ไหม เอาครับผม ในวันนี้ก็จะมีในตอนที่หว่านทานเนาะก็ นะได้แจกทองนะทางท่านนายกประชาสัมพันธ์ไปครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็คงจะทราบกันดีในวันนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะในงานบุญงานบวชทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วเมื่อนาคพร้อมให้นาคนั่งคุกเข่าและประนมมือขึ้น กราบลงมาบนหมอน3 ครั้ง ใส่ในพานไปก่อนใส่ในพานไปตั้งข้างหน้าเนี่ย หน้ากราบลงมาบนหมอนเลยครับ3 ครั้ง กราบเสร็จแล้วนั่งพระเพียบดังเดิม ลองในพานเนี่ย เอาผ้าขาวลองในพาน หยิบ เอาซองดอกไม้ธูปเทียน ที่นำพระทักษิณมานั้นนำมาประนมมือขึ้น และขอเชิญบิดามารดาพร้อมกับทั้งวงศาคตญาติทุกท่านทุกคนที่อยู่ ณ สถานที่แห่งนี้ ประนมมือขึ้น เพื่อจะได้เคารพเทพเจ้า เหล่าเทพพยดา คุณพ่อคุณแม่นั่งด้านหลังนาคด้วยครับนะ ถ่ายรูปจะได้สวยๆ นะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo นมัสการปริศนาชุนี ประนมน้อมขึ้นเหนือเกศไหว้องค์ท้าวไทยพระเทเวศร์ ทั่วทุกทิศ สาธุ Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo นะกะ โรอา ยัม ภะทันตา ธัมมัสสวะ นะกะ โรอา ยัม ภะทันตา ธัมมัสสวะ นะกะ โรอา ยัม ภะทันตา ข้าพระเจ้า จะได้ขอเชิญองค์ท้าวไทยพระเทเวศ ที่อยู่ในขอบเขตจักรวาล ขออัญเชิญดวงพระวิญญาณพ่อขุนผาเมือง พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช และองค์พระแม่ย่าตลอดกระทั่งพระร่วงเจ้า พระฤาเจ้า พระยาลิไท จงเสด็จลงมาช่วยประสิทธิ์ประสาทพระพรให้แก่ตัวข้าพนาคและวงศาคณาญาติที่มาพร้อมกันในวันนี้ ขอวอนฝากช่วยนำอานิสงส์แห่งบุญญาสีของพ่อนาค ได้ป่าวประกาศไปยังมวลญาติที่ได้ล้มหายตายจาก ขอให้พ้นทุกข์ ที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ได้รับความสุขโดยทั่วกันนับตั้งแต่กาลบัดนี้เถิด ขอเชิญเครื่องไฟขยายเสียง ช่วยเปิดเสียงโห่ขึ้นสามที เพื่อเอาโชคชัยนะครับ และขอเชิญพ่อครูคณะปี่พาทย์ องค์ทองคอมโบ บรรเลงเพลงสาธุการ รับเทพไทยเทวา เสด็จลงมาในข่าวคดีด้วยเถิด เจ้าข้า
คลื่นวิทยุ 101 เมกะเฮิรตซ์
องค์ พระอิศวร อดิศร จะไหว องค์พระนารายณ์เอ่ยมีสี่กร ข้าวอนข้า ข้าพระเจ้าหมอเพลิน จะขออัญเชิญเทพไทยเทวาเสด็จในคราวนี้พร้อมกับทั้งพระภูมิเจ้าที่แม่ธรณีแม่พระคงคา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่นี้เจ้าของดั้งเจ้าของเดิมที่มีกายทิพย์ที่สิงสถิตอยู่ณสถานที่นี้จงมาปกปักรักษาคุ้มครองพระนางพร้อมกับทั้งวงศักยาตที่มาพร้อมในวันนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทิน จะไหว้บิดา ขอไหว้ มารดา ไหว้ ครูอาจารย์ ทั้งสามท่าน บันดาลสุข ให้ข้าทุก เวลา ข้าพเจ้าหมอเพลินจะขอเคารพ ซึ่งคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ซึ่งมีอาจารย์แก้วกระมังอาจารย์ปุยกระจงอาจารย์เพิ่มศิลาสามอาจารย์เยี่ยมหาเทวาอาจารย์ลือชารุชินราชอาจารย์อำนวยพุทธนาคอาจารย์สวรรค์มากมีอาจารย์ประสานสตินอาจารย์เคียงจำนิโคพักรักจำกูแนะกูนำกูสั่งกูสอนกูที่รู้จักดีไม่รู้จักดีที่ประสิทธิ์ประสาทพรพิชาในด้านการทำหน้าให้กับหมอเพลินอำนวยเป็นความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานในด้านการทำหน้า ไม่มีใครเทียบเท่าหมอเพลินนี้ได้ กรันดิเก นำกรอน อย่าเพิ่งตัดทอนนินทา โปรดฟังนา พ่อนา จำไว้เป็นหลักดีหลาย นาคจะบวชเป็นสงฆ์ที่บริสุทธิ์ ในพุทธศาสนา ต้องสำรวมกายใจวาจา อย่าเกี่ยวสีกากอดกาย มีบุญได้บวชนาคต้องรับบาป ต้องซึมซาบแต่กุศล เอาถ้าสร้างความชั่ว ทรชน ชาวบ้านเขาจะบ่น เบี่ยงบาย ว่าบวชแล้วก็เสียแต่ผ้าเหลืองบวชแล้วก็จะเสียแต่ผ้าเหลือง ศึกแล้วก็จะเปลือง ผ้าลาย เนี่ยนะเอ๋ย ก็บอกในการบวชของเราในคราวนี้นั้นไม่ใช่จะมีแต่มนุษย์เท่านั้นที่ได้รู้ที่ได้เห็น แต่ยังมีพรหมยมยักษ์เทพเจ้าเราเทพยดาซึ่งกระผมหมอเพลินเชิญท่านมาเป็นสักขีพยานให้ตัวนาง บวชเชิดชูให้คนเขาบูชา บวชให้รู้คุณค่าน้ำนม ได้ใจพูดถึงความหมาย นั้นก็มีความหมายว่าเราทุกคนเกิดมาในขั้นพื้นฐานจะต้องดูดื่มกินน้ำนมจากมารดา หล่อเลี้ยงกายาจนเติบโตมาทุกวันนี้ ถ้าหากว่าลูกคนไหนสร้างคุณงามความดีแล้ว ก็เปรียบเสมือนหนึ่งว่าช่วยดึงเอาค่าน้ำนมของคุณแม่ของเรานั้น ให้สูงค่ายิ่งขึ้นไป แต่ถ้าลูกคนไหนเกิดมาสร้างความชั่วช้าบัดสีก็เปรียบเสมือนหนึ่งว่า ช่วยดึงเอาค่าน้ำนมของคุณแม่ของเราให้ตกต่ำลงไป นี่นะนา หมอจะได้กล่าวในเนื้อปฏิสนธิ หรือว่าเนื้อกำเนิดของมนุษย์ว่าตัวนาคนั้นมาจากไหน ใครเป็นผู้นำมาเกิดบอกกำเนิดนั้นคือใครกันทั้งห้าอะไร ให้มาตบเนินนี้ให้นางได้ปังสืบต่อไปนาคเมื่อยจะนั่งพลิกซ้ายพลิกขวาได้นั่งขัดสมาธิก็ได้ตามสบายนะหรือว่าจะเหยียดแข้งเหยียดขาด้านไหนก็ได้ตามเพราะว่าเรานั่งนานๆเนี่ยมันจะกินเท้าเอานอนนั่งตามสบาย ก็จะได้เริ่มนะจะได้กล่าวในเนื้อปฏิสนธิให้นางได้ปังสืบต่อไปในคราวนี้ประนมมือขึ้นก่อนลุกไม่ก็ไปวาง สาธุนะโม นมัสการเมแห่งข้าพระเจ้าว่าโทจงบังเกิดมีต